สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้จะมารีวิวสั้นๆกับคนส่งความรักเมย์ครับ เมย์เป็นตัวละครใหม่ในเกม Seven Knights ครับ เพิ่งอัปเดตเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมเวลา เจ็ดโมง อัปเดตปุ๊บก็รีวิวเลย เริ่มเลยดีกว่าครับ อันดับแรก skill ต่อเนื่อง โอเวอร์ครับทำให้อัศวินในทีมทั้งหมดได้รับ buff ลดค่าความเสียหายกายภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันดียังไงคือสมมติว่าส่วนใหญ่ Seven Knights ที่เขาใช้กันนะครับ จะเป็นพวกไอรีน ลูดี้ เดลโลน เจพวกนี้ครับ มันตีเป็นกายภาพทั้งหมดครับ หมายความว่าถ้าเรามี buff นี้อยู่เนี่ย จะลดพลังโจมตีพวกนั้นไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเคถึงขึ้นก็ดีนะ แต่ว่าแต่ว่าแล้วมันจะทับกับอีวานไหมส่วนใหญ่คนจะมีอีวานกัน หรือบางคนก็มีลูดี้ฮะ อีวานนี่บอกว่าเพิ่มป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับอัศวินทีมทั้งหมด มันจะไม่ทับกันครับ เพราะว่ามันมันทำงานคนละส่วนกัน อธิบายอย่างนี้ก่อน อีวานเนี่ยเหมือนกับว่าเรามีเกราะป้องกันอยู่แล้ว ได้รับอีวานปุ๊บเกราะเราหนาขึ้น อือหนาขึ้นแหละ แต่ของเมย์เนี่ย เกราะเรามีเท่าไหร่ไม่รู้ มันจะเคลือบสารพิเศษ ทำให้ทนกายภาพขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มันเลยไม่ทับกัน สามารถใช้ร่วมกันได้ครับ ถึกขึ้นอีก โอเค จบเรื่องของ skill ต่อเนื่อง ต่อเป็นเป็น skill ใช้งานครับ skill แรกชื่ออะไรนะ อ่ะ ปืนป้องกันตัวดูงี้เลย นี่ ปืนปืนป้องกันตัวอยู่ไหน อ่ะ นี่ครับท่านี้ผมคุยกระเป๋าแล้วก็คุยคุยมีมีให้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะ replay อีกครั้งหนึ่ง อันนี้ยิง หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ทะลุ defense แต่สำคัญคือ เห็นเห็นเห็นนี่ป่ะเห็นนี่ป่ะเห็นนี่ป่ะ กับเห็นนี่ป่ะ กับเห็นนี่ป่ะ โอเคครับ สิบโมงวันนี้เจอนะครับ เปิดรัวๆ โอเค จบ skill ที่หนึ่งที่ล้อเล่นนะอ่ะ อันนี้คือยิง หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และทะลุ defense ครับ ส่วน skill ที่สอง ยิงกาดกระสุนครับ ก็ยังคงมีชิ้นเดิมอยู่ดี พกปืนกลออกมาครับ แล้วก็ยิงอัดรัวๆ อันนี้คืออะไร อันนี้คือโจมตีหมู่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และลดโจมตีพลังโจมตีของเป้าหมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าไอ้ที่ว่าถึกอยู่แล้วเนี่ยไอ้นี่กราดอีกเนี่ยยิ่งถึกเข้าไปใหญ่ครับ เป็นตัวที่เหมาะมากในการลุยด่านกายภาพทั้งหมดครับ เช่นหอคอยชั้นต้นๆที่ หกสิบกว่าก็ยังกายภาพเยอะอยู่นะ คือถ้าเป็นกายภาพอะเจอป้าเมย์เนี่ย ไม่รอดครับ เพราะว่ามันทั้งเพิ่มเกราะให้ฝ่ายเพิ่มป้องกันให้ฝ่ายเราแบบกายภาพโดยตรง แล้วก็ เอ้ยเนี่ยต้องบอกว่าเพิ่ม buff ป้องกันที่ทำให้ลดโจมตีกายภาพฝ่ายตรงข้ามได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีท่าโจมตีที่ลดกายภาพ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือถามว่าไอ้แล้วไอ้ไอ้สองนี้ทับกันไหมไม่ทับครับ อันนึงคือเคลือบเกราะให้เรา อีกอันนึงคือยิงใส่เขาเพื่อให้เขายิงเบาลงครับ เพราะงั้นสายกายภาพเจอป้าเมย์เนี่ยเหนื่อยมากครับผม ความน่าใช้ ก็ ถ้าเป็นอันดับแรกเลยคือ พี วี พี ตอนนี้เก่งมากครับ เพราะว่าทุกคน Seven Knights กันหมด เจอป้าเมย์ไปนี่แบบยิงเบาลง เยอะๆ แต่ถ้าเจอเบลูก้า เจอเอเรียลก็ ก็ตายแล้วครับ เพราะป้าเบลแกเอ้ยป้าเมย์แกไม่กันพวกสายเวท ถัดมาตะลุยด่าน ก็ส่วนมากคงผ่านเจ็ดสิบ ดันดันเจ็ดขีดสิบยากกันง่ายๆแล้วเนาะไม่น่ามีปัญหาอะไร แต่ฟาร์มเด็กดีไหมไม่ดีครับ เพราะว่ามีท่าหมูท่าเดียว ลงดันกิว ดันกิวก็โอเคนะฮะ เพราะว่าบอสเป็นกายภาพ ซึ่ง buff พวกนี้มันติดบอสอยู่แล้ว ก็ถ้าเกิดใครคิดว่าเอ้ยอยากยืนนานๆสู้บอสนานป้าเมย์โอเคเหมือนกันครับ ขอคอยที่ถ้าเกิดว่าเจอพวกกายภาพเยอะๆฮะโอเค เก่งถ้าจะเจอพวกเริ่มเจอพวกเวทหนักๆแล้วเนี่ยป้าเมย์ก็คงต้องขอผ่านไปครับ ก็จบการ มินิรีวิวสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจดูอย่างนี้อีกอาทิตย์หน้าหรือว่าไหนอัปเดตก็กด subscribe paluck ได้ข้างล่างนะครับ หรือตามอ่านที่เพจเอาติดเกม ซึ่งช่วงนี้เนี่ย งานเยอะครับ อัปเดตไม่ค่อยทัน วันนี้ก็ขอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ